ใครเป็นแบบนี้กันบ้าง ยกขาและเท้าตะแคง แก้ยังไง ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเวลายกขาก้าวแล้วเท้าตะแคง ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าปัญหานี้ครับเกิดขึ้นกับคนไข้หลายคนมากๆ ลักษณะของเท้าพลิกตะแคงขณะยกขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เจอกันบ่อยๆก็คือเกิดจากการออกแรงที่ผิดนะครับปกติแล้วเนี่ยการออกแรงที่ถูกต้องนะครับเราจะเริ่มออกแรงจากกล้ามเนื้อข้อสะโพกกล้ามเนื้องอเข่ากล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าเรียงลำดับจากบนลงล่างแต่คนไข้หลายๆคนที่ออกแรงผิดจะออกแรงจากปลายเท้าก่อนทำให้มีการเกิดการจิกหรือว่าการตะแคงของข้อเท้าขึ้นนี่คือสาเหตุอันแรกที่เจอบ่อยๆมากเลยถ้าเกิดคนไข้ออกแรงถูกต้องแล้วตามลำดับจากบนลงล่างและจะมีอีกหนึ่งสาเหตุครับที่คนไข้เท้าพลิกตะแคงก็คือกำลังกล้ามเนื้อในการงอขาบางส่วนหายไปทำให้ต้องออกแรงปลายเท้ามากกว่าปกติจึงทำให้เกิดการเท้าพลิกตะแคงทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วนะครับเราไปดูวิธีการจัดการและวิธีการแก้ปัญหานี้กันวิธีการจัดการและวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือออกกำลังกายเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกขาก้าวให้มีแรงให้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามกล้ามเนื้อนี้มีแรงและทำได้ดีแล้วการพลิกตะแคงเท้าจะน้อยลงนะครับสามารถไปดูท่าออกกำลังกายได้นะครับที่คลิปเดินยังไงให้สวยนะครับมี อี พี หนึ่ง สอง สาม แนะนำว่าอันเนี้ยสอนอย่างละเอียดเลย หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วมีแรงแล้วนะสิ่งที่ต้องทำลำดับถัดไปเพื่อให้เท้าไม่ตะแคงก็คือเรียงลำดับการออกแรงให้เหมาะสมและถูกต้องโดยที่เราจะค่อยๆออกแรงจากข้อสะโพกข้อเข่าแล้วค่อยเป็นข้อเท้าเรียงลำดับ ถ้าใครออกแรงจากข้อเท้าก่อนเท้าตะแคงก่อนแน่นอนก่อนที่เท้าจะเคลื่อนไปข้างหน้าเท้าตะแคงอันนั้นคือผิดถ้าเกิดทำสองอย่างนี้ได้นะครับการเดินเราก็จะลดปัญหาและสามารถแก้ปัญหาเท้าพลิกตะแคงได้นั่นเองแต่ว่าการฝึกในการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งการฝึกในการเรียงลำดับการออกแรงให้เป็นข้อสะโพกข้อเข่าข้อเท้าเนี่ยต้องใช้เวลานะครับแต่ละอย่างไม่ง่ายเหมือนกันแล้วก็ต้องมีนักกายภาพหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้คำแนะนำว่าแบบไหนถูกแบบไหนดีต้องทำตอนไหนก่อนหลังยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเราฝึกเองเนี่ยบางทีเราจะไม่เห็นแล้วเราก็อาจจะออกแรงแบบใช้ข้อเข่าก่อนใช้ข้อเท้าก่อนใช้สะโพกก่อนแตกต่างกันไปสังเกตการฝึกให้ดีแล้วฝึกให้ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอถ้าทำแบบนี้ได้เท้าหายพลิกตะแคงแน่นอนนะครับใครฝึกแล้วดีคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่ามีปัญหาการฝึกสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับมาคุยกับผมได้ที่ไลฟ์สดของ ReBRAIN ในเพจ ReBRAIN กายภาพบำบัดทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงครึ่งสำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ